สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเรามาที่ที่อะไรครับพี่ทีเค
เอ่อวุคเฮเวน
Brookhaven โอเคครับ อ้าวละ เดี๋ยวก็เดี๋ยวนะ ตอนนี้
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ที่ทุกคนเห็นนะครับ วันนี้ก็จะเจอแดดนะครับ ใส่ชุดสีดำหมวกสีแดง
นี่
ไหนพี่ทีเค พี่ทีเคชุดสีส้มนี่เหรอ
ครับ
เอ้ย โอเค สวัสดีทีเคแล้วน้องเทียล่ะเราอยู่ไหนอะลูก
น้องเทียนเหรอคะน่าจะอยู่บ้านนะคะ
ใช่ใช่ใช่
พอดีมันบั๊ก
มันบั๊กเหรอ โอเค งั้นอ่าเดี๋ยวเราลองเดินดูก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆครับ
ก็แต่งตัวก่อน
ตอนนี้ เอ้ย มีใครไปทำร้ายรถเนี่ย
วับได้นะวับได้วับได้
คนนี้เขาทำทำไมเขาไปทำอย่างนั้นน่ะลูก
กด
โอ้ยเขาจะไปทำอะไรเนี่ย คนมีค้อนน่ากลัวมากเลยได้เดินหนีออกก่อนดีกว่า
เอ้ ย เอ้ยรอดีเกด้วยรอดีเกด้วยเด็กกาย
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ตำรวจเขามายืนรออะไรใครเนี่ย
มาได้รอดีเกรอดีเกเนี่ยเดี๋ยวนี้
ไหนทีเคตัวเล็กแล้วเหรอครับ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ย เดี๋ยวนะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรเนี่ย
เดินเรื่อยๆหรือไปสร้างบ้านเอาอยู่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ
สร้างบ้านได้เลยครับกดที่บ้านเลยครับ
กดที่บ้านเหรอครับ โอเค let's go
เอ้ยไม่ใช่ไม่โอเคโอเคแล้วก็
ถูกไหม
แล้วก็กดเลือกตรงนี้นะครับให้
โอเคครับ
ให้เลือกบ้าน
โอเค เราบ้าน
ว่าจะเอาบ้านไหนที่มันว่างๆแบบเนี้ยค่ะ
เอาเอาบ้านนี้ดีกว่าสวยดี
ไม่ไม่ไม่อันนี้มีคนอยู่แล้วต้อง
อันนี้เอาไว้แค่โอเคเปล่า
สร้างบ้าน โอเคครับ
โอเค go ฟู
แล้วก็กดตรงนี้นะครับกดตรงนั้นเลย
โอเค
แล้วก็เลือกเลือกเลือกบ้านได้เลย
อันนี้เลย
มีหลายบ้านนะดูก่อน
ดูก่อนเหรอ โอเคได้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 เอาบ้านสีดำหน้าหน้าหน้า
ดูก่อน
โอ้โหสวยจังเลย
เดี๋ยวอยู่บ้านกับ
นี่
ตรงข้ามกับแดนนะครับ
ได้ครับได้ครับ โอเค เลือกได้แล้ว เรียบร้อย ปึ้ง
วิธี
โอ้ บ้านนี้สร้างได้ไวมากเลย ล็อกที่สิบสี่เทียน้อย อยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่อยู่ตรงหน้าได้เหรอนี่
อ้าว นี่เทียน้อยเหรอคะ
ใช่แล้ว
โอ้ย น่ารักจังเลยค่ะ
นี่บ้านดีเคนะครับ
นี่ไงบ้านแดดเชิญได้เลยนะ เด็กๆมาดูในบ้านแดดได้เลยนะ
บ้านดีเคขายไอศกรีม
โอ้ บ้านแดดมีสองชั้นนะเนี่ย เดี๋ยวแดดขอขึ้นไปดูชั้นบนก่อนสิ
ไอศกรีมครับไอศกรีม
ไอศกรีม ตลกแล้วไอศครีม
ไอศกรีม
not ไอศกรีม อู้ติงตอง โอ้ มีคอมพิวเตอร์ด้วย บ้านแดดมีคอมพิวเตอร์ มีห้องนอน โอ้ เป็นห้องในฝันเลย โอ้ มีห้องแต่งตัวแล้วมีตู้เซฟด้วย
แต่มันปล้นบ้านคนได้นะ
ฮะ
ปล้นบ้านคนได้ต้อง
บนบ้านคนได้ด้วยครับเนี่ย
ต้อง
โอ้ย
มันมันจะมีระเบิดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ห้องนี้
กด
ห้องนี้เป็นห้องน้อย
กดที่กระเป๋า
ห้อง ห้องนี้เป็นห้องน้อยของใครล่ะ ห้องนี้เป็นห้อง มีแต่ห้องนอนอย่างเดียว อันนี้น่าจะห้องหมามิหมามินอนอย่างเดียว
สามารถแบนคนได้ด้วย
ไม่มีของเล่นนะ ส่วนห้องนี้แบบเป็นห้องน้ำ โอ้ ห้องน้ำดูสบายมากเลย โอ้ มีสองห้องนอนเหรอเนี่ย โอเค ก็ได้อยู่นะ เอาล่ะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนนะ
น่าอยู่ละแวกบ้านแถวแถวแถว
เอา นี่ไอติมคือใครเนี่ย ไอติมคือใครเนี่ย ทีเคเหรอ
ค่ะแต่วันนี้ไม่วันนี้วันนี้ปิดวันนี้ปิด
อ๋อ เอาวันนี้ปิดเหรอครับอ่านั่น close แล้ว โอเคทำไมทีเคตัวเล็กจังเลยครับ ทีเคไม่กินบ้าง ไม่กินนมบ้างเหรอครับ
ไปหมดแล้วไม่ได้แล้วเลยกว่า
ไปเลย เชิญได้เลย บ้านแดดสบายนะ จะบอกให้
แต่แบนได้ด้วยนะ
แดดจะมาแบนทำไม เอ๊ะ
แบน
ได้มีที่จอดรถ แล้วได้มีรถหรือเปล่า
เจอแล้วตู้เซฟ
ลองเปิดดูสิ โอ้โอ้ได้ไม่มีรถอ่ะได้จะทำยังไงอยากจะ
น้อย
เอาระเบิดตู้เซฟ
มีรถ
แน่นอนจะน้อยอยากมาพักโรงแรมไหมแถวแถวบ้านแจ๊เนี่ย
อยากอยากมีรถเหรอ กดรถเลย
กดรถได้เลยเหรอครับ
เลย
กดรถแล้วก็วางบนถนน
เลย เลยเลยบ้านหลังหนึ่งไปก็จะพบกับโรงแรมที่มัน
นี่ไงว่างในในรถในในบ้านเลยได้ไหมดิ้ง
วางไม่ได้ต้องวางข้างนอกแล้วก็ขับรถ
อ๋อเหรอครับ
นี่
อืมเอา
มีค่ะ
ปล้นบ้านแดกกันทุกคน
รถ เอารถคันส
ระเบิดแล้วโอเคเอาตู้เซฟมาโอีเค
เอ้ย ที่แค่ขโมยเงินของได้ไปได้ยังไงอ่ะ
ใช่
เล่นน้อยค่ะจะสามารถแบนได้นะ
ไม่เอาแดดไม่ชอบแบนใครค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวแดดขอใส่
ฮัลโหล
รถ ทำไมรถมันมีตลกจังเลย อ่าได้เห็นรถห่านแล้วเอ้ยมีรถปลาฉลามด้วยเหรอหรือว่าเป็นเรือ
นี่นี่
แบนคนเหรอ
นั่นใครเนี่ยดีเคเหรอ
พี่แท้
ไม่ใช่พี่แท้แล้ว เดี๋ยวนะเอารถคันสีแดงแล้วกัน Cannot spawn at location ไม่ได้อ่ะ
เราได้
โอ้ย
ต้องหยุด
เอาสกูตเตอร์ดีกว่าขับง่ายกว่าแอะนี่โอเค เอาละได้ได้สกูตเตอร์ละ แล้วก็ไปเที่ยวได้เลย
เอ้ยรอด้วยรอด้วย
อื
หารถก่อนโอเค
ม
เก็บรถมาแล้วบางรถก็วางไม่ได้เลยนะคะ
โอ้ว้าว ใช่ครับโอเค
บางบางรถ
ดูสิ มันสนุกมากเลยอะในการที่เราจะมาเล่นรถอะไรกันเนี่ย
ไม่มาเยี่ยมบ้านกับบ้านเหรอ
แล้วบ้านน้องอยู่ไหนล่ะคะ
บ้านหลังที่สิบหกอ่ะ
หลังที่สิบหกเหรอคะ จะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าหลังที่สิบหกอ่ะ นี่สิบสอง ของแดดสิบสิบเดี๋ยวนะ
เออเดี๋ยวต้องรอเวลา
สิบห้าสิบหกต้องอยู่ตรงไหนเนี่ย
สร้างบ้าน
นี่เหรอ
คอยคอย
นี่เหรอ
รอแล้วข้างใน
ทำไมไม่ไปอยู่สิบห้าใกล้ๆแดดล่ะแดดอยู่สิบสี่นะ
นี่เว้นรถอยู่
เทียน้อยน้องมาอยู่สิบห้าดีกว่าสิ
ได้เลยสิบห้าว่างไหม
ว่างอยู่นะนี่สิบห้าว่างอยู่เนี่ย
โอเคไป
นี่แดดอยู่หน้าสิบห้าเนี้ย
ได้เห็นดีแกไหม
ไหนครับ
นี่
โอ้ดีเคขับรถอันตรายนะ
ทำไมอ่ะ
เทียน้อยมาเร็วนะเทียน้อยอยู่ไหนอะ
น้อยแป๊บแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหลังที่สิบห้า
นี่ฉันยืนรอเธออยู่นะเด็กน้อย
นี่
ดูสิมีตัวป่วนอยู่เนี่ย
<laughs> ใช่
บ้านพี่ทีหลังสีแดงเหรอครับ
ครับไอตีมาไหมเดี๋ยวขอเปิด
เอาเร็วน้องเทียสร้างเนี่ยข้างบ้านแดดเลย
ไอติ
เราอยู่ใกล้กันเรารักกัน
ม
ใช่อยากขอ
ทำไมน้องเทียผมเอียงจังเลย
<laughs> แบบนี้
ทำไมมาว่าของผมเอียง
ที เค
เปิดร้านไอติม
โอ ไอโอยี่สิบเจ็ด นี่คือน้องเทียเหรอ
ร้านไอติมค่ะร้านไอติม
เร็วๆฉันอยากจะเข้าไปในบ้านเธอใจจะขาดแล้ว
ร้านไอติมเปิดนะคะ
โอ้ยบ้านเธอน่าจะสวยงามจริงๆเลยอ่
โอ
บ้านหลังที่สองใช่
ะ
้
นะ
ห้ามแบนกันนะ
ห้ามเลยนะ
ห้ามแบนกัน
แต่แต่น้อยอยากปล้นบ้านของเขานะ
โอ้พอขึ้นมาก็เป็นห้องนอนโอ้ยได้ชอบอ่ะเราสลับบ้านกันดีไหม
ไม่ดี
นี่เดน้อยจะมีอีกเตียงหนึ่งนะ
แต่ถ้าแดดเดินอีกเตียงหนึ่งก็จะตกลงไปทำยังไงเนี่ยอ้า โอ้บ้านสีชมพูไม่เอาละ มันลายตาเหลือเกิน
ก็เป็น
เฮ้ยนี่เรามีบ้านอยู่ข้างๆกันเลยเหรอเนี่ย โอ้น่าสบายจังเลยอ่ะ เหลือตรงนี้ว่างอยู่นะที่เท่าไหร่เนี่ยที่สิบสอง
อืมพี่เทแอบปล้นบ้านเขาใช่ไหม
ไม่
เอ้ย
เจ้า
น่าไปปล้นเขาได้ยังไงอ่ะ
มันจะปล้นอะปล้นอะไรไม่ได้ปล้นเลยเอาไหมไอศครีมเปิด
ได้เพราะว่าตอนนี้
แล้วกราฟเอาเอาเอาไอศครีมไหมครับ
ไม่เอาครับ
กลัวได้ไปปล้นบ้านดีเคป่ะ
จะไปปล้นทำไมบ้านทีเคมีอะไรให้ปล้นไม่มี
มี มีตู้เซฟ
มีตู้เซฟ
นี่ตาม
ไหนไม่เห็นมีเลย
ได้อยากหาตู้เซฟไหมตามมาทางนี้ขึ้นได้มาตรงนี้ก่อน นะคะกระโดดเลยกระโดดกระโดดได้ลองขึ้นข้างบนดูมันจะขึ้นได้ตรงนี้ตรงกระจกเนี่ย
มาดูบ้านได้ดีกว่าอุ้ยทำไมบ้านได้อลังการจัง บ้านบ้านได้อย่างอลังการ
นี่เหรอไม่ได้อ่ะ
ไม่นี่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงอยู่ตรงนี้
อื ม
นี่
เอาเหรอโอเคเอ้ย
เอ้ ย
นาย
ต้องอยู่ประมาณทางนี้ทางนี้
ไม่เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ๊ะนี่ไงขึ้นได้ละ
บ้านได้สวย
นี่ไง
นี่ไง
จัง
แล้วจะปล้นไหมนี่
เรียบร้อยโอ้โห
จะจะปล้นทำไมจะปล้นทำไม
ปล้นได้นะ วางต้องวางระเบิดก่อน
ระวังระเบิดทำไม
นี่ระเบิดต้องกดตรงกระเป๋าเนี่ยแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมา
แล้ว
พี่ที
ไปก่อนเดี๋ยวน
ขอขอดู
มันจะมี
ะ
พี่ทีพี่ที
หลายอย่างเลย
นี่
ร้านร้าน
เดี๋ยวให้
เยอะๆเลย
เป็นร้านอะไรได้บ้าง
ดูอันไหนระเบิดเดี๋ยวให้ดูอันไหนขึ้นมาข้างบนก่อน
อยากกินร้านพี่ทีนะ
ข้างบนมันจะมีระเบิดอยู่นี่มีแค่นี้
อยากกินนะ
เป็นของเลย
อืม แล้วจะได้ยืนใกล้ๆแล้วจะโดนแรงระเบิดด้วยหรือเปล่า
ไม่โดนไม่ไม่โดนเลยไม่โดน
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เอาระเบิดไหม
ไม่เอาครับ
ระเบิดรู้นะอันไหน
อันนี้ดีกว่า
ขวานเหรออย่าตีดิเคซี่
มันดูรุนแรงดี
โอ้โห นี่ไม่เป็นไรข้างบนดีเคมีนะคะ
เนี่ยทำยังไงอ่ะตียังไงอ่ะ โอเค พอละ กลับดีกว่า
น้อยๆหวัดดี
หวัดดี
อะไรกันนะ
โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
ได้ครับมาไหม เอ ที เอ็ม อยู่ข้างบนเลย